วิธีการเลือกทำเลนะคะทำแล้วเฮงทำแล้วปังทำแล้วดังนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยก็ดีนะคะ อย่างวันนี้นะคะชาก็มาอยู่ที่ที่จริง ๆ เลยนะคะณตรงนี้ ทำเลแบบนี้เนี่ยทำแล้วปังแน่นอน เป็นพื้นที่ overall นะคะ นี่ก็เป็นหลักการง่าย ๆนะคะ ในการเลือกพื้นที่ล้างรถหยอดเหรียญจะมีอะไรบ้าง วันนี้เลยมาแชร์เคล็ดลับกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาจาก Catcarwash นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูนะคะว่าวิธีการเลือกทำเลนะคะทำ Catcarwash แบบไหนทำแล้วเฮงทำแล้วปังทำแล้วดังนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยก็ดีนะคะ หรือว่าตามหลักสถิติที่เก็บมาก็ดีนะคะ จากสถิติที่เคยเก็บมาจาก Catcarwash ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าที่มียอดในการที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในที่ชุมชนนะคะ อย่างวันนี้นะคะชาก็มาอยู่ที่ที่จริง ๆ เลยนะคะณตรงนี้ที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่เราจะทำ Catcarwash สาขาที่ 2 หลังจากที่เราได้สำรวจมาแล้วนะคะ ว่าตามสถิติที่เก็บมาเนี่ยทำเลแบบนี้เนี่ยทำแล้วปังแน่นอน จะมีอะไรบ้าง วันนี้เลยมาแชร์เคล็ดลับกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ดูสายไฟก่อนนะคะ ว่าสายไฟเนี่ยสูงจากพื้นกี่เมตรนะคะ เรื่องนี้สำคัญ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในทำเลใกล้ตลาดหรืออะไรแบบนี้นะคะ จะมีผลมากเวลาที่รถคอกหรือรถ10ล้อเนี่ยเข้ามาใช้บริการ อันดับที่2นะคะ ดูว่าติดถนนไหมถนนซอยนะคะ จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะ1เพิ่ม traffic ในการมองเห็น 2 ก็คือมีรถสัญจรไปมา มีโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาใช้บริการมากขึ้น ชาเคยแจ้งไว้ตั้งแต่คลิปต้นๆนะคะ ว่าไม่ให้ติดถนนใหญ่ แต่ไม่ได้แม่ว่าจะไม่ติดถนนซอยนะคะ ถนนซอยยังจำเป็นนะคะจำเป็นมากๆด้วย 3 นะคะ ดูด้านหน้าดูด้านหลังนะคะ ว่าติดกับอะไร อย่างด้านหน้าของเราเนี่ยทำเลดีมากเลย ว่าเป็นหอพักนะคะ เป็นหอพักแล้วก็ด้านข้างๆนะคะ ก็มีซอยด้วย และทีนี้เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะคะ ของชาเป็นป่านะคะ โอ้นี่ happy เลยนะ เพราะว่าเวลาที่มันมีเสียงดังหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เดือดร้อนกับเพื่อนบ้านนะคะ ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยเราได้เคลียร์กับเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านมีปัญหานะคะ ในการที่เราจะทำล้างรถหยอดเหรียญเพราะว่ามันมีเสียงดังอยู่แล้ว เสียงดังจากรถผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยหลายท่านถามว่ามันมีเสียงไหมบอกเลยนะคะว่ามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากปืนฉีดนะคะ หรือว่าเสียงเวลาที่คนคุยกัน เวลาที่ล้างรถหรือว่าจะเป็นเสียงตัวปั๊มลมเองทีนี้เราดูด้านนี้บ้างค่ะ ด้านนี้ของชาก็เป็นป่านะคะ โอ้แสดงว่าทำเลเนี้ยโอเคเลย อีกเรื่องนึงที่สำคัญนะคะ ก็คือดูทางระบายน้ำทางระบายน้ำนะคะที่นี่ชาก็ได้มาสำรวจก่อนหน้านี้แล้ว มีทางระบายน้ำอยู่นะคะ ก็คืออยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทางน้ำเดนเซน slope ไปนะคะ ก็คือไม่มีปัญหาในตรงนี้เนาะก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ครบหมด แล้วข้างในเนี่ยก็โล่งเป็นพื้นที่ overall นะคะ สมมุติเราทำแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดโล่งได้ทุกๆทาง อีกเรื่องหนึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นที่ดินเปล่า อย่างตรงเนี้ยชาเลือกอ่ะเพราะว่าเขามีเทพื้นปูนเรียบร้อยแล้วชาไม่ต้องมาเสียตังค์เทอีกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่เปล่าๆเลยเนี่ยลูกค้าก็ต้องดูว่ามันต่ำจากถนนเนี่ยตรงนี้นะคะ เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต่ำจากถนนมากเนี่ยเราก็จะต้องเสียกระตังนะคะ ในการที่จะต้องมาถมแล้วก็เทพื้นปูนให้เท่ากับถนนอีก แล้วก็ต้องมาทำ slope เดนน้ำอีกนะคะ แต่อันเนี้ยคือเป็นพื้นที่เช่ามีพื้นที่ปูนอยู่แล้ว เราแทบจะต้องไม่ต้องเสียอะไรเลย นี่ก็เป็นหลักการง่าย ๆนะคะ ในการเลือกพื้นที่ล้างรถหยอดเหรียญก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ